วันนี้วันนี้เราอยากจะมาทักทายกัน มาคุยกันแล้วทุกคนเข้ามาทักทายกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสินค้ากันนะ วันนี้สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่อยากจะให้เพื่อนๆมาดูเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเข้ามาวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาเปิดไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยเมื่อกี้นี้จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่า นี่เลย นี่จะให้ดูว่ามี สำหรับคนที่กำลังมองหาของฝากนะคะ ที่จะไปฝากช่วงคริสต์มาสนี่น่าจะไม่ทันแล้วแต่ถ้าปีใหม่อะนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาของฝากที่จะไปฝากผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอ่าฝากหัวหน้าหรือฝากฝรั่งหรือไปฝากอ่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะเป็นใครก็ตามอะนะคะ ตอนนี้นะคะ สินค้าตัวนี้มีเข้ามาจริงๆเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจำได้นะว่าเนี่ย อ่านำผ้าพันคอเข้ามาขายอยู่พักนึงจะบอกว่าตอนเข้ามาเนี่ย ในวันที่ลงวันแรกเนี่ยอ่าคือลงคลิปนะ ไม่ได้ลงขายของนะลงคลิป ลงคลิปคลิปขายผ้าพันคอนี่แหละแล้วลูกค้าเหมาไปหมดเลย แล้วทีนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ สินค้าเข้ามาแล้วนะผ้าพันคอที่ลูกค้าสั่งนะคะ นี่เลย สินค้าแบบนี้นะคะ มีเข้ามาแล้วนะ แล้วก็จะบอกว่าเข้ามามีทั้งหมดสิบหกสี มีทั้งหมดสิบหกสีเลยนะ แล้วก็จะบอกว่ามีค้ากันมารวมก็ประมาณร้อยกว่าผืนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าทางเนี้ยว่าจะหมดแล้วเหมือนคราวที่แล้วมาปุ๊บหมดปั๊บไม่ทันได้ลงเว็บไซต์เลย มาปุ๊บยังไม่ทันถ่ายลงสินค้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบลูกค้าเหมามีเจ้าแรกเหมาไปประมาณหกผืนเจ้าที่สองเหมาไปสิบเอ็ดผืน คือเมี่ยนำเข้ามาเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะนำตัวไหนเข้ามาเราเอาใจลูกค้านี่ก็หยิบนั่นหยิบนี่อย่างละนิดอย่างละหน่อยมา แต่พอตัวเนี้ยเอาเข้ามาแล้วลูกค้าสนใจแล้วก็เหมาไปทีเนี้ยก็เลยนำเข้ามาใหม่ตอนนี้ได้เข้ามาประมาณนะคะร้อยกว่าผืนไม่ต้องห่วงนะคะ มีทั้งหมดสิบหกสีนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจผ้าพันคอนะ เอาไปเป็นของฝากใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลยโลโก้จะเป็นแบบนี้นี่ นี่ไทยแลนด์แบบนี้เลยนะคะ ราคานะคะมีขายอยู่ สิบสองจุดเก้าเก้า ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ สามารถนะคะเข้ามาดูสินค้าเพิ่มเติมได้สามารถไปคุยกับมี่ที่บ้านฟ้าก็ได้เพราะว่าอ่ามี่ไม่ได้ลงนะของอันนี้มาเปิดพร้อมกันกับเพื่อนๆนี่แหละเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปลงให้ดูนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างมีทั้งหมด สิบหก สี สิบหก สีนี้มีค้ากันมาไม่รู้ว่าได้สีอะไรมาบ้างเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปอีกทีนึงเนาะถ้าใครสนใจนะคะนี่เลยผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอสวยๆนะคะ ช้างไทยแบบนี้เป็นของฝากให้กับโอ้ยหัวทิ่มหัวตำนี่เป็นของฝากให้กับอ่าอ่าคนไทยด้วยกันเอ่อหรือไปเป็นของฝากให้ฝรั่งนะคะ หรือว่าให้กับผู้ใหญ่นี่เลยนะ ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นี่ สินค้ามาถึงร้อนๆเลยนี่ เครื่องยังติดอยู่เลย เพิ่งได้มาตัวเนี้ย มันจะมาพร้อมถุงแบบนี้เลย เนี่ยจะเป็นถุงแก้วแบบเนี้ยที่มีได้มารอบที่แล้วนะคะ ตอนที่ขายรอบที่ที่ได้มารอบแรก แต่จะบอกว่าตอนที่สั่งมารอบที่สองรอบเนี้ยที่สั่งเข้ามาร้อยกว่าผืนเนี่ย ตอนสั่งอ่ะ เจ้าของเขาบอกว่ามันหมดโปรโมชั่นไปแล้ว เราก็เลยบอกว่าคือก็คิดเงินมาก็ได้ แต่คือเขาอ่ะมันไม่ได้หมดโปรอย่างเดียว มันไม่มีให้เลย มันไม่มีถุงให้แล้วอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นมี่ก็เลยแบบไปแจ้งกับลูกค้าเนาะว่าเฮ้ยเนี่ย อ่ามันไม่มีรอบนี้มันไม่มีถุงให้นะ ถุงแก้วมันไม่มีให้มันจะมีแบบเป็นถุงพลาสติกแบบนี้อะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยแจ้งลูกค้า ลูกค้าก็เลยบอกว่าเสียดายจังเลยค่ะพี่มี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูหาถุงใส่ละกัน คือมี่นะบอกตามตรงนะมี่นะเป็นคนนึงเลยที่ คือจะเป็นคนที่แบบ จะบอกยังไงอะเอาลูกค้าเป็นหลักก็คือจะเอาคำ complain หรือว่าคำสิ่งต่างๆ ที่ลูกค้าเนี่ย คือเอาง่ายๆ เราตามใจลูกค้าเอาลูกค้าเป็นหลักเลยว่าถ้าลูกค้าเขาชอบ ไม่อยากให้ลูกค้าเสียความรู้สึกว่าเสียใจเฮ้ยรอบที่แล้วมันมีรอบนี้มันไม่มีเชื่อไหมเพื่อนๆนี่สั่งต่างหากมานะนี่สั่งถุงนี้มาต่างหากนี่นี่ได้เพื่อนๆดูนะ อันเนี้ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าบาทนะอีเฉพาะอีถุงพวกเนี้ย เพราะว่าอ่ามันจะมีไซส์มีอะไรแล้วก็อ่าขายอ่าเขาจะขายแบบ อ่ามี่จำไม่ได้แต่ที่รู้มี่ไปกดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท ดังนั้นมี่ก็เลยเอามาใส่เพื่อที่จะเอาใจลูกค้า เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยรอบแรกเขาซื้อแล้วมันมีรอบนี้มันมันมันซื้อมันไม่มีมันก็เลยกลายว่ามันก็ไม่จะบอกว่ายังไงอะทางร้านอะเขาเขาก็ไม่ได้ให้มาแล้ว มันไม่มีโปรนั้นแล้ว เราก็เลยบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปซื้อร้านอื่นมาใส่ ดังนั้นนี่ก็เลยไปซื้อถุงแก้วนะคะ นี่เลยจะบอกว่าถ้าคุณซื้อ ซื้อนี่ ซื้อผ้าพันคอนะคะ ช้างไทยของเราแบบนี้นี่นี่ใส่แบบนี้ให้เลย ใส่ถุงให้เลยนะคะ แยกใส่ถุงให้เลย เพราะว่าจะได้แบบว่าเฮ้ย อ่าถูกใจลูกค้าเอาไปเราไปฝากให้กับอ่าอ่าเขาเรียกอะไรไปเอาไปฝากให้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ดูเหมือนเป็นของฝากอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ผ้าพันคอนะคะ ลายช้างไทยแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ มีทั้งหมด สิบหก สีมีมาเป็นร้อยผืนไม่ต้องห่วงเลยว่าของจะหมดนะคะ เดี๋ยวสีเนี่ยมี่จะถ่ายลงให้อีกทีเพราะว่าของเพิ่งมานี่เพิ่งจะมามี่มันเปิดกล่องใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยร้อนๆเลยยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะอ่ะอันต่อไปนะคะมี่จะ